วันนี้พาทำบัวลอยไข่หวานมะพร้าวอ่อนนะคะ แป้งข้าวเหนียวของเราวันนี้ก็ตาเหรียญทองคู่นะคะทุกคนเรา
นี้คือ
วิธีการผสมแป้งกับมันบดเราข้ามขั้นตอนไปเนาะลืมเพราะว่าเราลืมถ่ายทำ ตอนนี้เราก็ล่อแป้งเป็นก้อนกลมๆเสร็จเรียบร้อย มันบดหรือมันญี่ปุ่นของเราก็ผสมกับ
ที่จะ เอาไปลวกในน้ำเดือด บัวลอยไข่หวานมะพร้าวอ่อนของเราค่ะ นี่เราก็เทลงได้เลยนะคะ น้ำเดือดแล้ว รอให้แป้งสุก แป้งจะลอยขึ้นมาเองค่ะ ถ้าแป้งของเราสุก แป้งก็จะลอยขึ้นมา เห็นไหมคะ แป้งของเรากำลังลอยขึ้นมาแล้ว บัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อน แล้วก็จะมาน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ กะทิลงไป ตามด้วยใบเตย ตามด้วยเกลือ ตามด้วยน้ำตาลครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำบัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อน เรารอจนน้ำ กะทิของเราเดือด บัวลอยไข่หวานนะคะทุกคน กะทิของเราใส่ห้าร้อย กรัม ห้าร้อยมิลลิลิตร กะทิของเราห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ อันนี้คือบัวลอยไข่หวาน รอจน น้ำกะทิของเราเดือด กะทิของเราเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งที่เราลวกไว้ หรือที่เรียกว่าสามเกลอ แป้งที่เราลวกไว้ลงไปเลยค่ะ บัวลอยไข่หวานของเรา สีสันน่าทานค่ะ สีสันน่าอร่อยมากเลยค่ะ พอน้ำของเราเดือดเราก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ รอจนไข่ฟูขึ้นนะคะ บัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อนของเราน่าทานมากค่ะ